ข้อ 7 นะครับ โจทย์บอกว่าบนเส้นรอบวงของวงกลมวงหนึ่ง มีจุดทั้งหมด 7 จุด เราจะสามารถนำจุด 7 จุดนี้มาสร้างรูปเหลี่ยมบรรจุในวงกลม โดยอาศัยทั้ง 7 จุด ได้เป็นจำนวนเท่าใด ข้อ 1 29 รูป ข้อ 2 30 รูป ข้อ 3 64 รูป และข้อ 4 99 รูปนะครับ โจทย์ข้อนี้ต้องการ <coughs> สร้างรูปเหลี่ยม ซึ่งคำว่ารูปเหลี่ยมเนี่ยก็มีได้ตั้งแต่ สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม ห้าเหลี่ยมไปเรื่อยๆนะครับ โจทย์ในข้อนี้บอกว่ามีทั้งหมด 7 จุด เพราะฉะนั้นจำนวนเหลี่ยมที่เราสร้างได้มากที่สุด ก็คือ 7 เหลี่ยมนะครับ เพราะว่ามีทั้งหมด 7 จุดถูกไหมครับ ครับผม ก่อนอื่นเรา ลองวาดรูปคร่าวๆดูครับ สมมุติมีวงกลมวงหนึ่งมีจุดอยู่บนวงกลมนี้ทั้งหมด 7 จุดนะครับ สมมุติเราต้องการวาดรูปสามเหลี่ยม อันนี้ก็ 1 รูป ซึ่งข้อนี้สามารถใช้จุดซ้ำกันได้นะครับ เพราะว่าโจทย์ไม่ได้กำหนด จะเห็นได้ว่าสามเหลี่ยมที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดได้หลายรูปมากนะครับ ซึ่งถ้าสังเกตดีๆจะเห็นว่าสามเหลี่ยมที่เกิดขึ้น เกิดจากการที่เราเลือกจุด ไม่ว่าจุดใดก็แล้วแต่มา3จุด 1 ครั้ง จะได้รูปสามเหลี่ยม1ครั้ง เลือกจุด3จุด 1 ครั้งก็จะได้รูปสามเหลี่ยมอีก1ครั้ง เลือกจุดเดิมที่ซ้ำกันมาแล้ว2จุด กับจุดใหม่อีก1จุด ก็จะได้รูปสามเหลี่ยมอีก1ครั้ง เพราะฉะนั้น สมมุติเราต้องการสร้างรูปสามเหลี่ยม โดยมีจุดทั้งหมด7จุด ซึ่งแต่ละครั้งการสร้างรูปสามเหลี่ยมเนี่ยเราจะต้องเลือก3จุด เพราะฉะนั้นมันก็จะ จำนวนสามเหลี่ยมที่เกิดขึ้นได้ทั้งหมดก็มีค่าเท่ากับ7เลือก3 7จุดเราเลือกมา3จุด <coughs> ได้สามเหลี่ยม1ครั้ง ไม่ว่าเลือก3จุดไหนก็จะได้สามเหลี่ยม1รูป เพราะฉะนั้นก็จะมีค่าเท่ากับสูตรนี้นะครับก็คือ7เลือก3 ต่อไปถ้าเราต้องการสร้างรูปสี่เหลี่ยมล่ะ ถ้าเราต้องการสร้างรูปสี่เหลี่ยม ก็เหมือนกับว่าเรา เลือกจุดเพิ่มขึ้นมาจาก3จุดเป็น4จุด 4จุดใดๆก็แล้วแต่ที่เราเลือกก็จะเกิดสี่เหลี่ยม ขึ้น เพราะฉะนั้น มี7จุดเราเลือกมาทั้งหมด4จุดก็คือ7เลือก4จะสังเกตว่ามันจะเป็นเช่นนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนถึงการที่เราสร้างรูปเจ็ดเหลี่ยม เพราะฉะนั้น จำนวน สามเหลี่ยมที่เกิดขึ้นทั้งหมดก็คือ7เลือก3มาบวกกับจำนวนที่ เป็นสี่เหลี่ยมทั้งหมดก็คือ7เลือก4บวกกับ5เหลี่ยมทั้งหมดคือ7เลือก5บวกกับ6เหลี่ยมทั้งหมดคือ7เลือก6บวกกับ7เหลี่ยมทั้งหมดคือ7เลือก7ซึ่งสูงสุดแล้ว เพราะฉะนั้น คำตอบที่เราได้นี้ก็จะเป็นจำนวนเหลี่ยม จำนวนรูปเหลี่ยม ที่เกิดขึ้นมากที่สุดนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะ กระจายแต่ละ อันแล้วนำมาบวกกันก็ได้ หรือ จะใช้วิธีการคิดที่เร็วขึ้น โดยนำไปประยุกต์กับทฤษฎีบททวินามนะครับ ทฤษฎีบททวินาม บอกว่าการที่เราเอา n เลือก0บวก n เลือก1บวก n เลือก2บวกไปเรื่อยๆบวกจนถึง n เลือก n นั้น ค่าทั้งหมดที่ได้ออกมาจะมีค่าเท่ากับ2ยกกำลัง n ครับ ซึ่งหากเราแทน n เท่ากับ7ไปในสมการนี้ ก็จะได้กลายเป็น7เลือก0บวก7เลือก1บวก7เลือก2บวกไปเรื่อยๆจนถึง7เลือก7มีค่าเท่ากับ2ยกกำลัง7แต่ตัวเลขที่เราต้องการ <coughs> คิดก็คือ7เลือก3 7เลือก4 7เลือก5 7เลือก6และ7เลือก7เพราะฉะนั้น 7เลือก3บวก7เลือก4บวก7เลือก5บวก7เลือก6บวก7เลือก7จะต้องมีค่าเท่ากับ2ยกกำลัง7ลบด้วย7เลือก0ลบด้วย7เลือก1และลบด้วย7เลือก2ซึ่ง2ยกกำลัง7มีค่าเท่ากับ198 128ลบ7เลือก0ก็คือ1ลบ7เลือก1คือ7และ7เลือก2คือ21เพราะฉะนั้นจะได้ทั้งหมด99รูปครับ เราสามารถสร้างรูปเหลี่ยมได้ทั้งสิ้น99รูป ดูในช้อยนะครับก็จะตรงกับช้อยข้อที่4นะครับก็คือ99รูป วิธีการคิดข้อนี้นะครับ ขั้นแรกเนี่ยเราต้องมองให้ออกก่อนครับว่าการที่เราจะสร้างรูปเหลี่ยม ขนาดใดๆก็แล้วแต่เนี่ยมันเกิดจากอะไร อย่างเช่นสามเหลี่ยม ก็คือการที่เราเลือก3จุด ใดๆก็แล้วแต่ ทำให้เกิดเป็นรูปสามเหลี่ยมได้นะครับ ซึ่งจำนวนสามเหลี่ยมที่เกิดขึ้นทั้งหมดก็คือ ขึ้นอยู่กับการที่เราเลือก3จุด ซึ่งจะเป็นจุดใดๆก็ได้ <coughs> ดูว่าเราเลือก3จุดได้ทั้งหมดกี่วิธีครับ เช่นเลือกจุดนี้จุดนี้จุดนี้หรือว่าเป็นจุดนี้จุดนี้จุดนี้ อาจจะเป็นจุดที่ซ้ำกันก็ได้เช่นจุดนี้จุดนี้จุดนี้ ซึ่งการเลือก3จุดใดๆก็แล้วแต่ก็ทำให้เกิดรูปสามเหลี่ยมทั้งหมดครับ เพราะฉะนั้นรูปจำนวนรูปสามเหลี่ยมที่เกิดขึ้นขึ้นอยู่กับจำนวนที่เราเลือกจุด ทั้ง3วิธีทั้งหมดที่เราสามารถเลือกจุด3จุดออกมาได้ครับ ก็คือการที่เราใช้7เลือก3ในทำนองเดียวกันครับสี่เหลี่ยมห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยมเจ็ดเหลี่ยมก็เป็นเช่นเดียวกันก็เป็น7เลือก4 7เลือก5 7เลือก6และ7เลือก7นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ใช้ ทฤษฎีบททวินามเข้ามาช่วยในการคำนวณให้รวดเร็วขึ้นนะครับ ครับผมก็คือ n เลือก0บวกไปเรื่อยๆจนถึง n เลือก n เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ2ยกกำลัง n แต่ที่เราต้องการอ่ะเพียงแค่7เลือก3ถึง7เลือก7เพราะฉะนั้น ของเราก็คือ7เลือก3ถึง7เลือก7เท่ากับ2ยกกำลัง7ลบ7เลือก0ลบ7เลือก1และลบ7เลือก2ก็มีค่าเท่ากับ99รูปครับ